วันนี้เราอยู่ที่ บ้านด่านเกวียน บ้านของอาจารย์หลังนะฮะ วันนี้อาจารย์หลังจะพาไปดูบ่อปลากลางทุ่งนา ซึ่งเป็น อะไรที่เขาภาคภูมิใจมาก มีทั้งกล้วยพริก ขนุน อันนี้คือพริกขี้หนูนะฮะ ภูมิใจเสนออาจารย์หลัง นี่บ่อปลาเขา คาดว่าจะ สิ้นปีไหมฮะจะสูบเอาปลา จอมปลวก กล้วยน้ำแว้น้ำว้า โอ้ นี่ฮะ คือโซนที่อาจารย์หลังภาคภูมิใจ อยากให้มาเห็นกันเหลือเกินนี่เดชา ผู้นำเที่ยวฮะโชเฟอร์ ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด รวมทั้งค่าค่าซ่อมไฟที่บ้าน <laughs> ด้วยของหลังด้วยอันนี้คือ บรรยากาศกรมชลประทานจุดจ่ายน้ำที่สิบ เอ็ม พี นะบรรยากาศยามเย็น บ่อปลา อยู่อย่างพอเพียงกับอาจารย์หลังกรมชลประทานจุดจ่ายน้ำที่สิบ